ไปนู่นละนะคะไม่เยอะหรอกค่ะ สองร้อยกว่าต้นนี่แหละ <laughs> สามร้อยกว่าต้นนี่แหละนะคะก็จะประมาณนี้เลยกับคลิปนี้ค่ะ ต้นหนึ่งสองต้นสามต้นก็ว่าไปเนาะนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะอยู่บริเวณตรงกลางๆสวนนู้นแหละค่ะกรีดได้แล้วก็ยาวนะคะสำรวจต้นยางนะคะสำรวจการ ที่ได้มาตัดหญ้าแล้วเนาะนะคะตัดหญ้าที่ปกก็จะเป็นหน่อไม้มรกต ออกตลอดทั้งปีจ้ะนะคะคลิปนี้ก็ ขอบคุณกับการรับชมนะคะปวกนะคะบริเวณแถวๆนี้ อ๋อเราต้องเดินเร็วๆก่อนเนาะ เดินเร็วๆก่อนค่ะ ทุ่งนะคลิปนี้ก็มา อัปเดตสวนยาง <laughs> สวัสดีนะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะตอนเย็นนี้ ก็ สำรวจป่ายางก่อนค่ะนะคะว่า ต้นยางเขา มีด้วย พ่อเอาไหม เอา หน่อไม้ไหมกลับบ้านไหม ฮะ ไม่ได้เอาอะไรมาตัดนี่นะคะพร้อมหรือยังแถวนี้ยังไม่พร้อมเราก็ไม่กรีดเนาะนะคะเดินชมสวนไปด้วยกันนะคะ ก็จะนู่นแหละค่ะ คลองน้ำ คลองน้ำนี่ก็คือเป็นคลองปลา ปลาเห็ดปลวกนะคะ ปลาเห็ดโคนปลาเดินชมสวนไปด้วยกันนะคะ ก็จะนู่นแหละค่ะ คลองน้ำ คลองน้ำนี่ก็คือเป็นคลองนี้นะคะกับวันนี้บรรยากาศเย็นนี้เย็นสบายดีค่ะนะคะกับบริเวณนี้แหละ ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดโคนที่จะกรีดได้ก็น่าจะเป็นประมาณฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าเราพักไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วเนาะนะคะแดนนี้นี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นทุ่งนาที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ป่าหญ้าก็จะรกหน่อยให้ชมค่ะ ไม่เยอะแต่เราก็ ภูมิใจอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะนี่ยังไม่สดิดดี อืมแต่เอาไปนู่นละนะคะไม่เยอะหรอกค่ะ สองร้อยกว่าต้นนี่แหละ <laughs> สามร้อยกว่าต้นนี่แหละนะคะก็จะประมาณนี้เลยกับคลิปนี้เอาไปนู่นละนะคะไม่เยอะหรอกค่ะ สองร้อยกว่าต้นนี่แหละ <laughs> สามร้อยกว่าต้นนี่แหละนะคะก็จะประมาณนี้เลยกับคลิปนี้ด้วยพ่อเอาไหม เอา หน่อไม้ไหมกลับบ้านไหม ฮะ ไม่ได้เอาอะไรมาตัดนี่นะคะคลิปนี้ก็มา อัปเดตสวนยาง <laughs> หัดหญ้าแล้วสะอาดแล้ว พร้อมที่จะมากรีดยางแล้วจ้าเป็นสาวสวนยางแล้ว ดังนั้นนะคะ ให้ชมค่ะ ไม่เยอะแต่เราก็ ภูมิใจอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะนี่ยังไม่สดิดดี อืมแต่ตั้งนะคะสำรวจต้นยางนะคะสำรวจการ ที่ได้มาตัดหญ้าแล้วเนาะนะคะตัดหญ้าที่ปกปังนะคะสำรวจต้นยางนะคะสำรวจการ ที่ได้มาตัดหญ้าแล้วเนาะนะคะตัดหญ้าที่ปกคลุมหน้าดินในสวนป่ายางของเรานะคะนี่ก็จะมีน้องหนูนานะคะสำรวจเป็นยังไงบ้างคะน้องหนูนาโอ้ กินเกลือ นะคะ เดี๋ยว ป่ายางก็จะรกหน่อยเดี๋ยวหาวันเวลาก่อนค่ะดีๆก่อนวันนี้ก็หาวันเวลาดีๆมาคลิปนี้ก็มา อัปเดตสวนยาง <laughs> ของน้ำของธรรมชาติ ไม่เดินไปหรอกค่ะตั้งนะคะสำรวจต้นยางนะคะสำรวจการ ที่ได้มาตัดหญ้าแล้วเนาะนะคะตัดหญ้าที่ปก โอ้ นะคะ นี่ นี่นะคะกับวันนี้บรรยากาศเย็นนี้เย็นสบายดีค่ะนะคะกับบริเวณนี้แหละ ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดโคนหนึ่งนอสองนอ อืมสามนอสี่นอนู่นน่ะ โอ้ไม่ได้พร้อมเอาอะไรมาตัดพอดีว่าเราไปไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะตอนเย็นนี้ ก็ สำรวจป่ายางก่อนค่ะนะคะว่า ต้นยางเขา ฟองน้ำของธรรมชาติ ไม่เดินไปหรอกค่ะ เดินชมสวนไปด้วยกันนะคะ ก็จะนู่นนะคะ คลองน้ำ คลองน้ำนี่ก็คือเป็นคลองด้วย พ่อเอาไหม เอา หน่อไม้ไหมกลับบ้านไหม ฮะ ไม่ได้เอาอะไรมาตัดนี่นะคะที่จะกรีดได้ก็น่าจะเป็นประมาณฝั่งนี้นะคะ อ่าเพราะว่าเราพักไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วเนาะนะคะเดินชมสวนไปด้วยกันนะคะ ก็จะนู่นนะคะ คลองน้ำ คลองน้ำนี่ก็คือเป็นคลองที่จะกรีดได้ก็น่าจะเป็นประมาณฝั่งนี้นะคะ อ่าเพราะว่าเราพักไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วเนาะนะคะค่ะ ต้นหนึ่งสองต้นสามต้นก็ว่าไปเนาะนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะอยู่บริเวณตรงกลางๆสวนนู้นแหละค่ะกรีดได้แล้วก็ยาวออก ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะบ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาค่ะนะคะก็มาสำรวจป่ายางธุระกันมา เวลาว่างก็จะ นี่เลยค่ะ เข้าสวนเข้าป่า เข้าไร่มาชมป่าป่าเห็ดปลวกนะคะ ป่าเห็ดโคนป่าเห็ดก็จะเป็นหน่อไม้มรกต ออกตลอดทั้งปีจ้ะนะคะคลิปนี้ก็ ขอบคุณกับการรับชมนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะบ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาค่ะนะคะก็มาสำรวจป่ายางธุระกันมา เวลาว่างก็จะ นี่เลยค่ะ เข้าสวนเข้าป่า เข้าไร่มาชมฟองน้ำของธรรมชาติ ไม่เดินไปหรอกค่ะ นะคะ เดี๋ยว ป่ายางก็จะรกหน่อยเดี๋ยวหาวันเวลาก่อนค่ะดีๆก่อนวันนี้ก็หาวันเวลาดีๆมาพร้อมหรือยังแถวนี้ยังไม่พร้อมเราก็ไม่กรีดเนาะนะคะคลิปนี้ก็มา อัปเดตสวนยาง <laughs> นี่นะคะกับวันนี้บรรยากาศเย็นนี้เย็นสบายดีค่ะนะคะกับบริเวณนี้แหละ ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดโคนนี่นะคะกับวันนี้บรรยากาศเย็นนี้เย็นสบายดีค่ะนะคะกับบริเวณนี้แหละ ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดโคนปวกนะคะบริเวณแถวๆนี้ อ๋อเราต้องเดินเร็วๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเร็วๆก่อนค่ะ ทุ่งฟองน้ำของธรรมชาติ ไม่เดินไปหรอกค่ะตัดหญ้าแล้วสะอาดแล้ว พร้อมที่จะมากรีดยางแล้วจ้าเป็นสาวสวนยางแล้ว ดังนั้นนะคะ ธุระกันมา เวลาว่างก็จะ นี่เลยค่ะ เข้าสวนเข้าป่า เข้าไร่มาชมธุระกันมา เวลาว่างก็จะ นี่เลยค่ะ เข้าสวนเข้าป่า เข้าไร่มาชมไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะตอนเย็นนี้ ก็ สำรวจป่ายางก่อนค่ะนะคะว่า ต้นยางเขา ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะตอนเย็นนี้ ก็ สำรวจป่ายางก่อนค่ะนะคะว่า ต้นยางเขา ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะตอนเย็นนี้ ก็ สำรวจป่ายางก่อนค่ะนะคะว่า ต้นยางเขา แถวนี้แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ สามสี่ ต้นอ่าแถวนี้ก็คือพร้อมแล้วก็ กรีดได้ต้นที่ กรีดได้ก็คือนี่เลยแถวนี้แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ สามสี่ ต้นอ่าแถวนี้ก็คือพร้อมแล้วก็ กรีดได้ต้นที่ กรีดได้ก็คือนี่เลยแถวนี้แถวนี้ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ สามสี่ ต้นอ่าแถวนี้ก็คือพร้อมแล้วก็ กรีดได้ต้นที่ กรีดได้ก็คือนี่เลยคลิปนี้ก็มา อัปเดตสวนยาง <laughs> ที่จะกรีดได้ก็น่าจะเป็นประมาณฝั่งนี้นะคะ อ่าเพราะว่าเราพักไว้ประมาณสองปีกว่าแล้วเนาะนะคะ สวัสดีนะคะ เห็ดปวกนะคะบริเวณแถวๆนี้ อ๋อเราต้องเดินเร็วๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเร็วๆก่อนค่ะ ทุ่งนางนะคะสำรวจต้นยางนะคะสำรวจการ ที่ได้มาตัดหญ้าแล้วเนาะนะคะตัดหญ้าที่ปกคลุม กับคลิปนี้นะคะบรรยากาศ ลมเย็นดี สบายดี นี่ก็ สระน้อยนี่ <laughs> สระน้อยนี่ไม่เดินไปนะ วันนี้นะคะ พาดูกอไผ่นี่แหละนี่ อ้าวมีกลุ่ม